เพื่อระดมความคิดเห็นในการสร้างความปรองดองขึ้นในประเทศในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเชิญของรัฐบาลจัดขึ้นวันนี้เป็นนัดแรกนะคะ
ค่ะ
ผู้เข้าร่วมก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้น ดูแลสามด้านนะคะ ก็คือการปฏิรูปเรื่องของการเมือง มีเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมด้วยนะคะ โดยกล่าวย้ำถึงเงื่อนไขสำคัญก็คือฝ่ายการเมืองนั้นจะต้องไม่มีการครอบงำและต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีการแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ
วันนี้ยังคงไม่มีการเข้าร่วมพูดคุยจากฝ่ายที่เห็นต่างจากรัฐบาลนะคะสำหรับการประชุมนัดแรกในวันนี้นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานกล่าวชี้แจงเจตนาของการเปิดระดมความเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อสร้างความปรองดองในบ้านเมืองค่ะพร้อมกับเสนอแนวทางในการดำเนินการด้วยหลักเกณฑ์ เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะทั้งนี้เห็นว่าควรใช้หารือกลุ่มย่อยในแต่ละด้านของการปฏิรูปภายในสองสัปดาห์ก่อนที่จะเปิดประชุมหารือนัดต่อไปประมาณกลางเดือนกันยายนนี้ค่ะ
นานกว่า หก ชั่วโมงที่ผู้เข้าร่วมระดมความเห็นเพื่อสร้างความปรองดองในบ้านเมืองด้วยการปฏิรูปการเมืองและกฎหมาย หรือที่ถูกเรียกว่าสภาปฏิรูป ได้แลกเปลี่ยนแสดงความเห็นต่อกัน หลังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี กล่าวชี้แจงเจตนาของการหารือนัดแรกครั้งนี้ เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศ ภายใต้ความเห็นต่างของสังคมการเมืองไทย ท้ายที่สุดผู้เข้าร่วมเห็นตรงกันที่จะตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้น สาม ด้านประกอบไปด้วยการเมือง เศรษฐกิจและสังคม โดยนายกรัฐมนตรีเห็นควรมอบหมายให้นายบรรหารศิลปอาชาอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ประสานให้การกำหนดเนื้อหาสอดคล้องต่อกัน ก่อนกำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อความเป็นรูปธรรมต่อไป และเห็นควรให้นายพงเทพเทพกาญจนา ยังคงรับหน้าที่ประสานเชิญบุคคลสำคัญ เข้าร่วมกลุ่มย่อย สาม กลุ่มภายใน สอง สัปดาห์นี้ เพื่อสรุปผลประชุมกลุ่มย่อย และเปิดเวทีถกเถียงระดมความเห็นนัดที่สอง ราวเดือนกันยายนนี้ หากประมวลผลการหารือและแลกเปลี่ยนความเห็นจากบุคคลที่เข้าร่วมทั้งหมดจะเห็นว่า สาระสำคัญที่เห็นตรงกันคือการจัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปที่ปราศจากการครอบงำจากฝ่ายการเมือง และการรวบรวมข้อมูลการดำเนินการในแต่ละด้าน ควรเปิดทางให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด นอกจากนั้นผู้เข้าร่วมต่างก็แสดงทัศนะถึงปัญหาความขัดแย้งในสังคมการเมืองไทย ซึ่งเป็นมุมมองที่หลากหลายและกว้างขวาง แต่ผู้เข้าร่วมทั้งหมดต่างก็ต้องการเห็นบ้านเมือง มีความปรองดองและลดความขัดแย้ง อดีตนายกรัฐมนตรีต้องการเห็นประเทศหลุดพ้นจากความขัดแย้ง ด้วยการหาทางออกจากการพูดคุย ถอยกันคนละก้าว และให้ประชาชนมีอำนาจที่แท้จริง
ถามว่าวันนี้ทำไมถึงไม่เป็นถึงไม่ถือว่าเป็นการให้อำนาจต่อประชาชนพวกพวกเราก็คงจะรับทราบดีนะครับ พวกเราถือว่าอำนาจที่แท้จริงต้องมาจากประชาชนไม่ใช่มาจากเสียงส่วนใหญ่ที่ได้รับการเลือกตั้งอันนั้นเป็นรูปแบบนั่นเองหลังจากที่ประชาชนได้มีความเข้าใจ ต้องเข้าใจในสิ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าประชาธิปไตยจึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจึงเริ่มมีการพูดจากันถึงอำนาจของประชาชนมากขึ้น
ขณะที่นักวิชาการจากสถาบันวิชาการอาทิศาสตราจารย์ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์รองศาสตราจารย์โคทมอาริยา รองศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย ต่างเห็นชอบที่จะต้องการปฏิรูปประเทศ และเน้นย้ำให้นำผลการศึกษาของคอปและสถาบันพระปกเกล้ามาเป็นแนวทางสร้างความปรองดอง และแม้ประเด็นหรือหัวข้อของรัฐบาลจะเน้นย้ำให้การปฏิรูปการเมืองและกฎหมาย แต่จากการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านต่างๆเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ต้องเดินหน้าปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะการขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งต่างก็เชื่อกันว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นคลี่คลายปัญหาด้านอื่นด้วย อดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญกล่าวยอมรับว่าการปฏิรูปอาจไม่แล้วเสร็จภายใน สามหรือ หก เดือน หากแต่เงื่อนไขสำคัญของการหารือควรจัดทำเป็นโรดแมพเพื่อเรียนรู้และผลักดันเพื่อสร้างอนาคตประเทศ
รถแบบที่ท่าน พิชัยเสนอแนะเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะต้องถ้าเขาตกลงกันได้ก็อาจจะต้องมีการทำกันขึ้นโดยคณะทำงาน หรือคณะ moderator ที่ ได้รับมอบหมายอยู่ในขณะนี้ให้ทำต่อไปและท่านคงทำได้ว่าท่านคิดมามากแล้วนะจะทำต่อไปก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร
ก่อนปิดฉากเวทีระดมความเห็นเพื่อจัดตั้งสภาปฏิรูปวันนี้ นายกรัฐมนตรีทิ้งท้ายด้วยคำขอบคุณที่ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ และเสนอแนะการดำเนินการภายใต้เป้าหมาย เจ็ด ข้อ คือ หนึ่ง ไทยต้องมีประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่มั่นคงแข็งแรง สอง ลดและแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ ความยากจนและข้อกฎหมาย สาม กลไกการดำเนินงานที่โปร่งใสตรวจสอบได้ สี่ ความเสมอภาคเท่าเทียมกันภายใต้มาตรฐานสากล ห้า ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน หก ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน และ เจ็ด ยึดหลักประโยชน์ส่วนรวมและความถูกต้อง